ชิดปากแปร เจลเด้อได้เจลล้างหน้า
สวัสดีค่ะ
ขอให้เจลไปใช้เด้อเอาไปใช้เด้อไม่ได้เอาไปตั้งโชว์เด้อ อ่ะสำหรับรายชื่อที่ได้ ค่าคอมมิชชั่น
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่หกนะคะ
วันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนนะครับอันนี้
อยู่หน้าบ้านลุงพลค่ะ ลุงกำลังแจกรางวัลคอมมิชชั่น
รวบเป็น ยอดเดียว
กับยูทูบเบอร์
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะทำสิบวันสิบห้าวันมันก็ออเดอร์มันไม่ค่อยเยอะก็เลยรวบมาหนึ่งเดือนเต็ม เบนซ์กกอก มาไหมคะ ไม่มาผ่านนะคะ สองเสือพาไป สาม นายโพธิ ชาแนล สี่กัปตันดัมซิ่งโอ้บ่ขายของกันยังได้เลยเนาะ กัปตันจริงๆคนติดตามเยอะนะถ้าขายของก็จะได้เยอะออเดอร์นะครับ ค่อยลืมบอกเอ้ยค่อยบอกเจ้าแล้วนะ โกโก้ไลท์ ครับ มานาสตอรี่ อดิศรแฟมิลี่ คู่หูรีอา ดีเดย์ชาแนล คิงดากอน พี่หลวงมาไกล แม่พีกกอก ป้าคำใสกกอก ครับ น้าตายกกอก เจนจิราชาแนล ไทยอุดรเด้อ ป้าดอยู่เมืองนอกก็ได้บ้านนี้ อยู่บ่แม่นอยู่เมืองนอกบ่ไทยอุดรเด้อ พอลลี่ชาแนล ย่าหนิงกกอก บ่แม่นยาวอยู่พุ่นบ่ รถลูกสาวยายลอง มีช่อง YouTube นู่นเขาบ้านนี้สงสัยยาวครูกับย่าหนิง พี่ดอนน้องเดฟ สาวปานกกอก นาชู ชาแนล พิลาวันชาแนล โจ้กกอก เนาะชาแนลธนันชีวสุด ปูพองแฟมิลี่ ต้นฮักกกอก ยายฮันนี่อุ้ยว่ายายเหรอซองบ่แม่นยายเด้อ
ไปไหม
ฮันนี่สีกกอก อืม ป้าจำลองสหายลุงพลโอ้ยังยาวอยู่ แม่บ้านบ่าวหอม กิมมี่เรื่องจริง อาชิแฟมิลี่
อันนี้นะคะค่าคอมนะคะ
แอนรับแทนเพิ่นว่าโอ้ยแอนรับแทนเพิ่นว่านะ
โอ้ยนะพ่อบอกไปนะ
อ่ะ รัชนีงานผ้า
ค่าคอมมิชชั่นของ
แอนกกอก
ได้แล้วนะคะนี่
แอนใส่นอกแอนกกอก แอนแฟมิลี่บ่
ได้เงินใส่ซองแล้ว โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
ว่าติเขาโกเจะของว่าแอดมินเนะ เอ๊ะ บ่เป็นอายอดเขาโกเจะของบ่ อ่ะ ซื่อสัตย์เด้อซื่อสัตย์เด้อ เลิกจ้างเด้อ เออ นิชาหลานย่าอาชิ มหามุนีชาแนล โอนแล้วนะครับ แมงทับภู ชัยชาแนล
โอ้ดีใจด้วย
ย่าอาชิกกอก
เอาได้คอมมิชชั่นแล้ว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 
แอนแฟมิลี่
เอาไปแมงทับภูเอาเข้าทางไหนเนาะ
เข้าทางไหน
แนนกกอก เปรี้ยวแอดมินป้าแตน สุดท้าย ไทยบ้านนอกเด้อ นะรวมทั้งหมดสี่สิบหกช่องนะครับ นี่ขนาดไม่ได้รับหมดทุกช่องนะครับ นี่มีรายชื่อช่อง YouTube ทั้งหมดสี่สิบหกช่องที่ได้รับค่าคอมมิชชั่น ส่วนช่องที่ไม่ได้รับนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็ขึ้นไลฟ์สดแต่ละครั้งนะครับก็สามารถที่จะ แจ้ง นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามไม่ว่าช่องนั้นนะครับจะมีคนติดตามคนดูอยู่สิบท่าน ยี่สิบท่าน นั่นคือหัวใจของเรา คุยกับเขาทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์มาดิพีซบายคุณรัชนี ผลิตภัณฑ์ลูทินแซดบายมั่งมีของพี่อ้อม ผลิตภัณฑ์เรีย
สวัสดีค่ะ
กาแฟกกอก ผลิตภัณฑ์ทีพีสกิน ของบริษัทมนโอมโฮมซับ เราพูดได้ครับพูดได้ตลอด นายโพธิมีค่ะนายโพธิมี เพราะฉะนั้นการการคุยกับ เอฟ ซี นะครับสิบท่านก็มีความหมายถ้าสิบท่านนั้นฟังเราอยู่ ถ้าเขาสั่งนะครับเราก็จะมีค่าคอมมิชชั่น นะ ทุกๆผลิตภัณฑ์ครับมีค่าคอมมิชชั่นหมด ไม่ต้องกลัวครับ ว่าเราจะไม่มีค่าคอมมิชชั่นให้ ที พี Skin จะอยู่ได้ ที พี Skin จะมียอดขายได้ ก็ต่อเมื่อ YouTube ทุกช่อง ช่วยกันขาย อันนี้ต้องบอกว่าช่วยกันขายนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสี่อย่างนะครับตอนนี้ นะอย่างแรกที่เรานำมาก็คือครีมบำรุงผิวหน้า ที พี Skin ผลิตภัณฑ์ที่สองคือเซรั่ม ที พี Skin ผลิตภัณฑ์ที่สามคือเจลล้างหน้า น้องใหม่กำลังมา กำลังมาวงเล็บแรง
แต่เบิกทุกคนเลยบอก
นะ กำลังมาแรงคือเจลอาบน้ำ ที พี Skin
เข้าบ้านแล้ว
เราก็จะเปิดตัวนะครับเจลล้างหน้าแล้วก็ เจลอาบน้ำวันที่ สิบ
ทำน้อยนะ
ส่วนช่องที่ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ พี่ต่อ ที ซี Channel เฮ็ดระบบปลาสมนะ ขายคูกับปลาสมเลย ที พี Skin บวกปลาส้ม นะขายโปรพิเศษ
แล้วที่ลำตัวไหน
นะ
ลำตัวไหน
พี่มานาได้บ่เนี่ย ได้เลยเนาะ ป้าดาไม่เห็นครับไม่เห็นมีชื่อเลย
อ่ะก็รอเอา
ไปแจ้งแอดมินเด้อ อ๋ออันนี้มาดีพี อ่ามาดีพีต้องเป็นออเดอร์อันนี้ของ ที พี Skin นะที่แจ้งป้าดา ถ้าสั่งมาดีพีก็จะอยู่กับน้องน้องรัตนาดาเหล่านะครับ สำหรับโปรนะครับ โปรโมชั่นของ ที พี Skin นะครับ อ๋ออันนี้โปร อันนี้เป็นโปรจัมโบ้นะครับ
ก็ยังดีนะ
แจก
โอ้โหหนึ่งหมื่น
แจกให้ทุกคนได้อ่านเออย่าอาชีแจกนะช่วยกันทำมาหากินนะย่า อย่าเอาแต่ค่าคอมมิชชั่นอะไร เอามายื่นในคอยผู้เดียวเดี๋ยวแค่นี้จะแจกให้เขานะ นะ อันนี้เป็นโปรจัมโบ้นะครับโปรจัมโบ้ ของ ที พี Skin นะครับอ่ะแจกกันทุกคนลูก นะ อ่ะแจกกันทุกคน นะ ทำมากี่ใบ
ขอ จบ
อันนี้โปรจัมโบ้นะครับครีม ที พี Skin สามกระปุกเซรั่มสามกระปุก
นี่ค่ะลุงพลแจก
เจลล้างหน้าสามกระปุกสามขวดนะครับ
บ้านนะคะวันที่หกธันวาคม
นะบวกเจลอาบน้ำสองขวด
ขอบคุณค่ะ
ราคาเต็ม